ส่วนคนสวยของเรานี่คนสวยเลยอะ คนสวยของเราก็หลังจากลงจากเขามาขึ้นเขาลงเขามาก็แบบดราม่าก็มาจ้าตามด้วยดราม่ามาติดๆห่างกันเมื่อไหร่สองคนนี้ โอ้ยหัวจะปวด ใครจะเป็นยังไงก็ช่างเขาเนาะจะคิดอะไรก็ช่างเขา น้องเขาน่ารักจะตายเขาไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ รับไปซะ รับไปซะนี่เขาเท่จะตายแล้วเขาได้เป็นแบบ brand ambassador แล้วนะ อีกตัวหนึ่งนะจ๊ะ ของคุณฮาน่าจ้า บอกเลย นี่คือแบบเขาจะเปิดตัววันที่17นี้จ้า เขาจะเปิดตัววันที่17ลูกสาวสุดหล่อลูกสาวสุดหล่อ แบบจะเป็นตกลงจะเป็นลูกสาวหรือจะเป็นสุดหล่อ <laughs> นั่นแหละของคุณฮาน่ารอดูรอติดตามรอ F กันเลยจ้ะบอกเลยรอ F กันเลย ใดๆคือแบบน้องก็โพสต์เนาะ คุยกับใครก็ไม่ได้ อะไร อะไรกันนักหนาอยากจะพูดแบบนั้นเลยมั้งน้องคงอยากจะพูดอะไรกันนักกันหนาเป็นอะไรกันเนี่ย เป็นอะไรกันก่อนนุกก็มีเมียปายก็มีเมีย เอาสิ ถ้าใครเห็นก็บุ๋มก็อยากเห็นเมีย เขาทั้งสองคนเหมือนกันอยากเห็นแฟนของน้องทั้งสองคนเหมือนกัน อยากเห็นจริงๆไม่ใช่ไม่ได้ประชดนะอยากเห็นจริงๆมีก็ดี เนาะ เอ็นดูอยู่ยากจริงๆสองคนนี้ ชักจะสงสารน้องแล้วสิบางทีก็อยากมีแฟนไปเหอะลูกใครก็ได้ไม่เอากันก็ หรือไม่มีใครก็เอากันเองนั่นแหละอะไรอย่างนี้ เบื่อ เนอะ สติขาดสติ ควรเข้าวัดเนอะ จะได้ไม่คิดมาก ตกลงใครเนี่ยต้องเข้าวัดนั่นแหละตามนั้น
วันนี้นะคะเปิดตัว Ambassador นะคะ ลูกสาวหล่อของแม่ เพราะว่ามีลูกชายหล่อแล้ว วันนี้แม่ก็ต้องต้อนรับลูกสาวหล่อ จะเป็นใครนั้นโปรดติดตามนะคะ วันที่ 17 นี้รู้กันนะคะว่าลูกสาวสุดหล่อของแม่จะเป็นใครนะคะ